วันนี้นะคะ ครูอ้อยพาพวกเรามาเดินอยู่ในตลาดของกรุงปารีสนะคะ ที่ที่พี่กะละแมกำลังมาเลือกซื้อน้ำสลัด แล้วครูก็มาตกอยู่ในดงแห่งอาหารอย่างมากมายมหาศาลพวกเราดูสิคะ เรื่องนี้นะคะทำให้ครูพบว่าถ้าเราอะค่ะคบคนแบบไหนอะเราอะก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นจริงๆ เช่น เดี๋ยวครูจะส่งไปให้ดูนะคะ นี่ดูสิคะ สิ่งที่ครูต้องเจอก็คือ เพื่อนของครูเขามาดมน้ำสลัดกันอยู่ค่ะ เรื่องนี้บอกให้พวกเรารู้ว่า ถ้าหากว่าเราอะอยู่กับคนแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้น คุณกะละแมทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เลือกน้ำมันมะกอก truffle oil อยู่ค่ะ <laughs> มันหอมมากอันนี้คือเราสามารถไปผัดสปาเกตตี้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ในน้ำสลัดก็ดีมากนะคะ
โอ้โห ส่วนพี่หนุ่ยนะคะ ได้ไปเสร็จในร้านเครื่องเขียนจ่ายเงินเสียเงินไปเรียบร้อยแล้ว แต่ภาพจำเรื่องนี้นะคะ ครูแค่อยากบอกให้พวกเรารู้ว่า ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้คนแบบไหนนะคะ เราก็จะได้ทำกิจกรรมแบบเขาอย่างแน่นอน เช่น พวกเราเนี่ยอยู่ใกล้ครูอ้อยนะคะ สิ่งที่พวกเราต้องได้เป็นได้ทำก็คือคิดบวกอย่างมหาศาลตลอดเวลา ครูเดินออกมาจากในร้านน้ำสลัดของพวกเขาแล้วนะคะ พาพวกเราออกมาดูเมื่อกี้อะค่ะ ครูเดินอยู่บนถนนแห่งนี้ค่ะ เดินอยู่บนถนนแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะฉายภาพให้พวกเราดู ครูเดินอยู่บนถนนแห่งนี้ เป็นถนนที่เมื่อกี้ตอนที่ครูเดินน่ะ แล้วครูคิดถึงพวกเรามาก เพราะว่าเป็นถนนที่ปูด้วยหินสูงๆต่ำๆ แล้วก็มีร้านน่ารักน่ารักมากมายเลยนะคะ ซึ่งเราดันด้นมาตรงนี้ เพราะว่าพี่กะละแมเนี่ยจะมา เสาะหาน้ำสลัดร้านโปรดของพี่กะละแมนะคะ ดังนั้นน่ะพวกเราทุกคนน่ะก็เลยได้มาอยู่ที่นี่ไปด้วย สิ่งหนึ่งที่ครูพบก็คือว่าถ้าหากว่าเรา อยู่กับคนแบบไหนอะค่ะ เราก็จะได้ทำกิจกรรมแบบนั้น เหมือนที่พวกเราหลายคนบอกว่าครูอ้อยดูเปลี่ยนไปเพราะว่า ครู ดูผอมลง เพราะว่าโดนพี่กะละแมเนี่ยลากไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ ไม่ต้องดูหน้าครูดีกว่านะคะ ดู สถานที่ท่องเที่ยวดีกว่า วันนี้เรามาเดินอยู่ในถนนที่รถเข้าถึงไม่ได้นะคะ เป็นซอกซอยเล็กๆที่สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ ดูสิคะ เป็นตรอกเล็กๆ แล้วก็มีร้านน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย ที่ครูคิดว่าพวกเราก็จะน่าจะได้ดูไปด้วยกันแน่ๆ ซึ่งระหว่างที่ครูเนี่ยกำลังรอพี่กะละแมค่ะ เลือกน้ำสลัดอยู่ ครูก็คิดว่าอย่ากระนั้นเลย เราเนี่ยส่งไลฟ์ไปถึงพวกเราทุกคนดีกว่า วันนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าสิ่งที่ครูได้รับข้อความมาก็คือว่า มีคนบอกว่ากำลังมีความทุกข์มากเลยคุณครู ช่วยไลฟ์มาหน่อยสิ อย่ามัวเที่ยวจนลืมนักเรียนนะ ครูก็บอกว่าไม่ได้ลืมเลย ตั้งแต่มาถึงเนี่ยยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเนี่ย ครูส่งไลฟ์ไปเนี่ย ส่งคลิปทำคลิปไปเนี่ย เกิน 10 คลิปไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่บอกว่าวันนี้กำลังทุกข์ใจอยู่นะคะ ครูก็จะบอกว่า เราอย่ามัวเศร้าซึมเลยค่ะ ให้เราอะลุกขึ้นมามีกำลังใจดีกว่า แล้วก็โลกนี้ค่ะ มีสถานที่มีสิ่งสนุกสนุกมากมายนะคะ ที่รอให้พวกเราอะไปเยือน ไปกิน ไปสูด ไปดม แล้วก็ไปทำอะไรอะไรที่มันสนุกสนุกอร่อยอร่อยดูสิคะ มีของกินเยอะขนาดนี้ มันดีพอที่ทุกคนจะมีกำลังใจหรือยัง อันนี้นูกัตเป็นของชอบของครูอ้อยค่ะ แต่ครูคิดว่าจะไม่กินในวันนี้เพื่อความผอมส่วนตัว ดังนั้นคุณที่กำลังบอกว่าหมดกำลังใจนะคะ ให้คิดภาพเลยว่ามีเมืองสวยๆที่เราอยากไปเดินเล่น มีของกินอร่อยๆที่เราอยากไปกิน มีกิจกรรมมากมายที่เราอยากจะไปทำ เพราะฉะนั้น ตายไม่ได้นะคะ ห้ามตายเด็ดขาด โอ้ย ดูเครื่องชั่งอันนี้สิคะ น่ารักมากเลยค่ะ ร้านนี้บอกให้เรารู้ว่า คนคนหนึ่งอ่ะที่เขารักบางสิ่งบางอย่างมากๆอะค่ะ เขาก็จะทำมันอย่างดียอดเยี่ยม แล้วคนที่รักสิ่งนั้นเหมือนกันน่ะ ก็จะมาด้วยมาหาเขาอย่างแน่นอน ทำให้พวกเรารู้เลยว่าจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ คิดจะทำอะไรอ่ะ ให้หาให้เจอว่าเรารักมันมากๆ เราหลงไหลคลั่งไคล้มันมากๆ แล้วลงมือทำรับรองเลยค่ะว่า มีคนอยากไปใช้บริการของเราอย่างแน่นอน ดูร้านนี้สิคะ เห็นไหมคะ น่ารักมาก ใช่ค่ะพี่เอ ครูเสียสละไลฟ์ไม่ช็อป แต่จริงๆก็คือว่าคนอย่างครูจะไปซื้อเครื่องปรุงอาหารไปทำอะไรล่ะคะ ทำเป็นหรือเปล่า พี่ปางทำอะไรคะ
พริกไทยค่ะแล้วมันก็มีอันนี้ที่เลือกกลิ่นได้แล้วก็
พริกไทยครับ ดมกลิ่นพริกไทย
อ๋อ
นี้ค่ะ
ไว้บดเม็ดพริกไทย
ครูจะเข้าใจไหม
มันหอมนะคะ
เครื่องบดเม็ดพริกไทย
แล้วก็มีพริกไทยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นะคะ พริกไทยมี
เก้าชนิด
เก้ารส
ตั้งหลายชนิด
พริกไทยเก้ารส
พริกไทยยังมี9รส ดูสิคะ พริกไทยยังมีตั้ง 9รส
ดีนะคะ
แปลว่าในโลกนี้มีของอีกมากมายให้เราเนี่ยลงมือทำมันนะคะ มีคนที่รอซื้อ พี่เอณัฐฐาถามว่าในโถคืออะไร ครูก็ดูไม่ทันแล้วนะคะ พี่เอ ดูสิคะ โห ทรัฟเฟิล โอ้ มีของที่น่ากินเยอะจังเลย เห็นไหมคะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่ามีสิ่งดีๆมากมายในโลกนี้ แล้วผู้คนเนี่ยก็ต้องการที่จะให้เราเนี่ยส่งมอบสิ่งดีๆเหล่านั้นให้กับเขา อยู่ที่ว่าคุณพร้อมหรือเปล่าที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะ ดังนั้นสวัสดีค่ะพี่ปุ๊กธีรพรนะคะ จากร้าน K2 สวยงามที่สุดพี่เอณัฐฐาขายข้าวยำให้ได้เก่งๆเยอะๆนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้บอกให้พวกเรารู้เลยว่า ลงมือออกไปทำความสำเร็จกันเถอะ อย่ามัวแต่ท้อแท้ใจทำสิ่งดีๆให้มันปรากฏขึ้นมาในชีวิตของเรา มีตั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องออกไปทำไปกินไปเที่ยวไปเห็นนะคะสำหรับวันนี้เป็นไลฟ์สั้นๆ ครูขอ พาพวกเรา ไปเดินดูกันต่อนะคะ นี่ก่อนที่จะจากลากันไป ชอบละสิ อยากกินละสิ สวัสดีค่ะพัดคิดถึงทุกคนนะคะ ดูทุกคนชอบมาก หิวข้าวเลยเนี่ย ออกจากร้านนี้เนี่ย สนุกไหมคะทุกท่าน
โดย
พี่หนุ่ยว่าไงคะสนุกมากเหรอคะ
สนุกมาก ครับ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวไปทำไข่ลวกใช้พริกไทยรสทรัฟเฟิลแล้ว
หอมฮะ นี่
ให้ครูด้วยนะ
ก็เอาบาซามิ
ใช่ครับ
รสทรัฟเฟิลหรูมากเลยไปทำที่บ้าน
เป็นไข่ลวกที่หรูมาก
โอเค อยากกินจังเลย
หรูหรา ไฮโซโก้ระเบิด
หูดูสิมีเกลือด้วย
เกลือทรัฟเฟิลค่ะ
เกลือทรัฟเฟิลก็มีฮะ
เกลือใส่เห็ดทรัฟเฟิล คุณกะละแมอยากบอกอะไรเพื่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อนี่ตะกร้าเราเหรอ
ทำงานกันให้เยอะๆมีตังกัน ไปเที่ยวไปใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้
โอ้โห
ไม่งั้นมันจะแบบว่าอยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่อยากจะซื้อแต่มันไม่ได้
อ๋อ
คือมันจะบอกเลยว่าการเดินทางมันทำให้เราเปิดประสบการณ์อย่างแม่เคยมาร้านเนี้ยเมื่อปีที่แล้วแล้วแม่รู้สึกแบบเฮ้ยเราชอบมากเลยเราอยากจะทำน้ำสลัดที่มันอร่อยแบบเนี้ยให้แบบให้คนไทยได้กินกันเนี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติเราอ่ะไม่ได้เปิดโลกไม่ได้เดินทางไม่ได้ออกไปเห็นอะไรที่เราอ่ะไม่เคยเห็นไม่งั้นเราก็จะบ้านไปที่ทำงานที่ทำงานไปเสาร์อาทิตย์เดินห้างเดินห้างเสร็จกลับมานอนบ้านชีวิตมันก็วนลูปกันอยู่แค่เนี้ยแต่ถ้าเราเปิดโลกเปิดประสบการณ์เราจะรู้เลยว่าโอ้โหโลกนี้มันมีสิ่งที่สนุกสนานเยอะแยะมากมายรอเราอยู่อะไรที่เราชอบอะไรที่เราสนใจอะไรที่มันเป็นไปได้โลกนี้มันยังมีอะไรเยอะแยะมากมายหนึ่งห้ามตายห้ามเจ็บห้ามจน รวยแข็งแรงเปิดประสบการณ์กันค่ะ
โอ้โห พี่กะละแมอวยพรมาแล้วนะคะ ครูก็อวยพรให้พวกเราต่อเลยก็คือว่าขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจสดชื่น ทำงานประสบความสำเร็จคิดอะไรก็ให้สมปรารถนากันทุกคนสำหรับวันนี้ครูลาไป